จะทุกข์จะสุขมันก็อยู่ที่ความคิดนะครับ ซึ่งเมื่อเราเห็นอะไรสักอย่างซึ่งสิ่งเดียวกันครับเราจะทำให้ตัวเองมีความสุข ก็อยู่ที่ความคิดนะครับเราจะทำให้ตัวเองทุกข์มันก็อยู่ที่ความคิดเช่นเดียวกันนะครับก็มาดูนะครับ ก็มีคนคอมเมนต์ว่ากล้ามปลอมนะครับ ซึ่งสำหรับเรานะครับเรารู้อยู่แก่ใจครับเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปโต้ตอบอะไรมากมายนะครับก็ผมก็ส่งสติกเกอร์นะครับหัวเราะให้เขาดูนะครับซึ่งเมื่อเขาได้รับเขาเปิดดูเขาก็ต้องแปลกใจนะเอ๊ะทำไมมันส่งสติกเกอร์หัวเราะนะทำไมมันไม่โต้ตอบก็คือทำไมมันไม่อธิบาย ให้เข้าใจเห็นไหมล่ะก็คือนี่ก็คือสุดท้ายนะครับคนที่ทุกข์นะครับก็คือไม่ใช่ตัวเรานะครับก็คนที่มาคอมเมนต์แล้วว่ากล้ามปลอมนี่คือวิธีการคิดง่ายๆนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องไปอธิบายกับคนลักษณะที่ว่ามันคิดลบมองโลกในแง่ลบลักษณะนี้นะครับก็คนลักษณะนี้นะครับบางคนก็ใช้เฟซอวตารนะครับเหมือนกับที่เขามาคอมเมนต์นะครับก็เขาจะ คือวันๆนะครับชีวิตเขานะครับก็ ไม่มีอะไรทำนะครับสำหรับคนที่คิดลบนะครับก็พยายามส่งโปรไฟล์คนนู้นคนนี้ พอมีอะไรที่ขัดใจเราหน่อยไม่ได้ก็จะไปคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ก็คือให้ตัวเองแบบให้ตัวเองสบายใจอ่ะความรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขนะครับแต่เมื่อก็คือเขาไปคอมเมนต์นะครับในลักษณะที่ว่าแบบทำให้คนอื่นเขาเสียหายหรืออะไรแบบนี้ครับก็ถ้าไปเจอนะครับคนที่มีวุฒิภาวะผมไม่ได้ว่าผมมีวุฒิภาวะอะไรมากมายนะครับ ก็เขาจะตอบแบบลักษณะแบบว่าก็คือเชิงผู้ดีหน่อย เชิงก็คือแบบว่าไม่ต้องไปโต้ตอบอะไรมากมายในเมื่อเราก็คือมีรูปธรรมชัดเจนนะครับ ผมต้องไปอธิบายว่ากล้ามผมปลอมนะครับในเมื่อผมเทรนเพื่อนๆนะครับมีผลงานกันแล้วเทรนกันจริงๆนะครับผมก็ไม่จำเป็นจะต้องไปอธิบายอะไรมากมายครับก็เพียงแค่ส่งสติกเกอร์ก็คือหัวเราะให้เขาไปครับที่นี่เขากลับกลายเป็นว่าเขาทุกข์เองเลยครับนอนไม่หลับเลยนะครับเอ๊ะทำไมไอ้นี่ไม่โต้ตอบสุดท้ายเขาก็ต้องมาส่งโปรไฟล์ Facebook ผมนะครับดูนู่นดูนี่โอ้กูคิดผิดแล้ว ที่กูไปคอมเมนต์ว่ากล้ามปลอมเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็ ลบ คอมเมนต์แล้วก็อาจจะบล็อกเราก็ได้หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับนี่ครับคือวิธีการคิดแบบง่ายๆนะครับ อย่าไปทำให้ตัวเองทุกข์นะครับ ก็มีคอมเมนต์นะครับมันแต่มีแต่ สิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่ได้ประโยชน์นะครับก็ให้คุณดูนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เขาด่าเราจริงๆนะครับ ก็เราอาจจะบล็อกลบไปเลยก็ได้นะครับก็คือใช้คำหยาบให้คุณดูนะครับนี่ คลิปเดียวนะครับ คนดูเกือบล้านวิวนะครับเห็นไหมล่ะครับคนกดไลค์นะครับ 20,000 กว่าคนคอมเมนต์เนี่ยครับเนี่ย400 กว่าเนี่ยคนแชร์300 กว่าคลิปเดียวนะครับการที่เขามาคอมเมนต์นะครับ ก็คือคลิปมันจะช่วยเปิดการมองเห็นให้เรานะครับคุณจะต้องขอบคุณเขานะครับว่าที่เขามาคอมเมนต์น่ะนี่ก็คือเป็นเทคนิคนะครับเทคนิคนะครับทำยังไงนะครับให้คนมาคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้นะครับผมมีเทคนิคเยอะแยะนะครับ ซึ่งก็เมื่อมีปฏิสัมพันธ์นะครับของคลิปของโพสต์นั้นนะครับก็ Facebook ก็จะเปิดการมองเห็นให้เรานะครับ ซึ่งก็นี่นะครับเป็นข้อดีนะครับที่เขามาคอมเมนต์นะครับ สำหรับคนที่ทำเพจนะครับทำโปรไฟล์อะไรก็เปิดโหมดอาชีพนะคุณจะต้องขอบคุณเขานะครับที่เขามาช่วยเปิดการมองเห็นให้เรานะครับถ้าไม่มีพวกเขาเราก็อยู่ไม่ได้นะครับคุณต้องคิดแบบนี้นะครับถ้าไม่มีพวกเขามาคอมเมนต์เราก็อยู่ไม่ได้นะครับ เพราะสิ่งที่จะทำให้เพจนะครับของคุณโตได้ก็คือการปฏิสัมพันธ์นะครับ ไม่ใช่ปฏิสนธินะครับนี่ก็คือการเปิดค่าการมองเห็นนะครับสำหรับ คนที่ก็มาคอมเมนต์ให้เรานะครับเราต้องขอบคุณนะครับก็ต้องอธิบายนะครับว่ามันเราเป็นผู้สร้างนะครับส่วนเขาเป็นผู้เสพคือมันต้องอาศัยผู้เสพนะครับ ถึงเพจมันจะโตนะครับ ก็ผมมีคอมเมนต์คอนเทนต์มากมายที่ผมจะทำนะครับยังไม่มีเวลาเลยนะครับ เช่นคอนเทนต์นี่นะครับฝึกที่บ้านนะครับนี่ครับอุปกรณ์แค่บาร์เดียวบาร์คู่นะครับพวกนี้ครับเราสามารถมีหุ่น lean เหมือนนักฟุตบอลเหมือนโรนัลโดครับเหมือนนักกีฬาอาชีพ body fat 10% ลงมา 7 8% ลงมาได้จริงหรือเปล่านะครับสิ่งที่ผมอยากทำนะผมไม่มีเวลาเดี๋ยวผมค่อยมาตัดนะครับ มันมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับที่ผมอยากจะมาทำคอนเทนต์นะซึ่งผมจะทำคอนเทนต์แนวลักษณะที่เปลี่ยน mindset คนมากกว่านะครับส่วนก็คือการฝึกอะไรแบบนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของแอดมินนะครับผมไม่อยากไปแย่งงานแอดมินให้แอดมินเขาทำคอนเทนต์การฝึกการสอนการ train อะไรลักษณะนี้นะครับซึ่งผมก็จะ train ก็เฉพาะแอดมินนะครับตอนนี้ ซึ่งก็เดี๋ยวหลังสิ้นเดือนนี้นะครับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มปิดทุกคนเดี๋ยวจะมีแอดมินครับให้การบ้านนะครับแล้วก็ให้คุณ ไปฝึกนะครับไปส่งคลิปไปถ่ายคลิปแล้วก็ส่งลงมาแล้วก็พร้อมมาส่งอาหารนะครับก็ตามการบ้านในแต่ละวันของแอดมินหญิงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมให้ความสำคัญของผู้นำนะครับถ้าผมไม่สร้างผู้นำถ้าไม่ได้สร้างแอดมินหญิงเกิดขึ้นมานะครับไม่ได้สร้างคุณเป้นะครับเผลอๆนะครับกลุ่มอาจจะไม่ได้อยู่ถึงทุกวันนี้นะครับเพราะว่าผม train คนเดียวผม train ไม่ทันหรอกครับก็สมาชิกเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมบางทีผมอาจได้ปิดกลุ่มนะครับก็ผู้นำนะครับสำคัญมากๆนะครับ ถ้าไม่มีผู้นำแล้ว สมาชิกใหม่ๆเข้ามาผมถามนะครับแล้วใครจะ train ให้คุณนะครับใครจะให้คำแนะนำให้คุณนะครับ คือเป้าหมายหลักของผมนะครับก็คือการสร้างผู้นำนะครับแล้วก็อีกเป้าหมายนึงครับก็คือ สมมุติว่าก็คือเราได้รับความรู้นะครับ ก็จากแอดมินหรือจากใครก็ตามเมื่อเรามีความรู้เมื่อก็มีเพื่อนๆนะครับสมาชิกกลุ่มปิดเขาส่งคลิปวิดีโอส่งอาหารอะไรไปรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันผิดก็แค่เราไปคอมเมนต์ช่วยกันคอมเมนต์ก็คือบอกเขานะครับแนะนำเขาก็แค่นั้นครับสิ่งที่ อยากได้ก็คือนี่ครับสิ่งที่แบบต้องการมากๆนะครับ ก็เมื่อเรามาเปิดก็คือเจอคลิปเจอโพสต์ในกลุ่มปิดนะครับ ก็ แค่ก็คือถ้าเรารู้เราก็มาคอมเมนต์เขาแค่นั้นเลยครับ ซึ่งสมาชิกท่านใดนะครับ อยากจะเข้ากลุ่มเทรนฟรีนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้โพสต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์กลุ่มไปให้นะครับ ก็ปิดกันสิ้นเดือนนี้จริง ๆ นะครับ ก็ใครคอมเมนต์ก่อนสิ้นเดือนนี้ก็เอาข้อความมายืนยันนะครับ